You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท ไลน์ ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์กนันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัทไทยประเทศไทยครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง IDE นะครับ ตัวใหม่ที่ร้อนแรงมากๆ
อืม
เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ครับ
นั่นก็คือ Amazon Kiro
โอ
อ่า
้
ใครเคยได้ยินชื่อนี้บ้าง Kiro นะฮะ
ครับ
เครื่องมือ IDE ที่มาพร้อมกับตัว AI นะ เออ IDE สมัยนี้มันต้องแนบตัว
อืม
AI มาด้วย มันถึงจะเจ๋งนะฮะ
จริง จริงครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามาท้าชิงกับ GitHub Copilot ครับทุกคน
โอ
นะฮะ
้
ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิถีการเขียนโค้ดของพวกเราไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ
เออ
ที่สำคัญเลยคือวันนี้นะฮะเราจะมาเปรียบเทียบนะฮะกันแบบละเอียดนะครับว่าเครื่องมือตัวไหนเหมาะกับใครนะฮะแล้วก็มีผลกระทบกับอนาคตการพัฒนาซอฟต์แวร์ในด้านต่างๆยังไงกันบ้าง
ครับ อืม
เนื้อหาวันนี้เรานำมาจากนะครับ dev dot to นะครับ
ครับ
จากบทความที่มีชื่อว่า Kiro versus Copilot นะฮะคล้ายๆ Alien versus Predator อะไรประมาณนั้นนะฮะ
<chuckles> ครับ
This could change the way you code forever นะครับโดยคุณอาลีฟาฮัดครับผม
อืม โอ้ย พี่ พี่ตีส่วนตัวพี่ตีลอง Kiro ยังนะ
ยังไม่ได้ลอง Kiro ผมรักเดียวใจเดียวผมใช้อยู่ตัวเดียวตอนนี้
อ่าอ่าเหมือนเหมือน โอ้ สุดยอด ผม ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน งั้น งั้นอันนี้เรา disclaimer ไว้ก่อนเนาะว่าเราสองคนอาจจะยังไม่ได้ลอง แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยหลักมาจากบทความนี้แล้วกัน โดยคุณอาลีฟาฮัด
อ่าใช่
โอเค
ใช่
นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยครับพี่ตีกับตัว IDE ตัวใหม่นะครับ Amazon Kiro กันก่อนนะครับ
ครับ
ก็ในบทความเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ Kiro มันแตกต่างจาก AI Coding Assistant ตัวอื่นๆก็คือ เอ่อ ตัว Kiro อะพี่มันไม่ใช่แค่แบบมาช่วย Auto Complete ธรรมดา อ่า แต่มันแบบ
ครับ
ออกแบบมาแบบสำหรับ Enterprise Software Development ได้เลย อ่า ก็คือมันสามารถไปได้ถึงแบบเหมือนมีความรู้องค์ องค์ความรู้ของ Enterprise แล้วก็เหมือนช่วยเราระดับแบบ โอ้โห ช่วยเราได้เยอะเลยแหละ เออ อาจจะไม่ใช่แค่
อ่า
Auto Complete เฉยๆ อ่า ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เขาบอกว่าตัว Kiro เนี่ยมันจะเข้าใจ context ของบริษัทเราแบบลึกๆ อ่า มันจะไม่ได้แค่ดูโค้ดในไฟล์ปัจจุบันนะ หรือว่าแบบดูโค้ดในโปรเจกต์เราอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะลงลึก
ครับ
ไปมากกว่านั้นครับ มันไปไล่ดูตั้งแต่แบบ เอ่อ company specific repository ของเราเลยก็ได้ เออ แบบไล่ดูทั้งหมดเลยว่าทั้งหมดของเราเนี่ย เอ่อ repository ที่เรามีมันเป็นยังไงบ้างนะครับ พวก internal เอ
ครับ
พี ไอ knowledge base พวกนี้ อ่า กวาดมาให้หมดนะครับ Code review policy ที่เราใช้เป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงพวก deployment pattern ที่เราทำด้วยว่า เออ เรา เราทำแบบนี้นะ มันก็จะช่วยรู้จักแล้วก็ช่วยแบบ มันน่าจะ assistant เราเต็มที่แหละนะครับ
ใช่
เออ
เรียนรู้แล้ว personalize ให้เรา
จริงครับพี่ อันนี้แหละก็คือเขาบอกว่ามันจะสร้างความแตกต่างมากกับการที่เราปกติจะเป็น Auto Complete ที่แนะนำโค้ดแบบที่ดีนะทั่วๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะลงลึกกว่า เพราะฉะนั้นเอ่อเพราะว่ามันจะรู้ว่าตัวบริษัทของเราเนี่ยเรามี
ครับ
Architect แบบไหน Code Standard แบบไหนเนี่ยมันรู้ลึกเลยอา
อา
นะครับ แต่อันนี้ผมผมก็ disclaimer อันที่สองไว้นิดนึงว่าคือในบทความอ่ะพี่ติเขาน่าจะเทียบ Kiro กับ Copilot ทั่วๆไปมั้งเออ
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้เอาไปเทียบกับ Copilot Enterprise อะเพราะว่า Copilot มันก็มี Copilot Enterprise ไงพี่ที่มันอาจจะแบบ
อา
รู้ deep down architect หรือ code standard เราได้อะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คิดว่าบทความน่าจะเทียบ
ครับ
Kiro กับตัวทั่วๆไปเนาะอืม
อา
นะครับผมก็เอ่อ Amazon เนี่ยเรียก Kiro ว่าเป็น Dev Team Native AI Agent โอ้โห
โอ้โฮ
ชื่อเท่เลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่แค่ Assistant ละแต่จะเหมือนเป็น Dev สมาชิกเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเนี่ยที่เอ่อเข้าใจวัฒนธรรมการทำงานแล้วก็วิธีการทำงานของเราขนาดนั้นเลยพี่
เฮ้ย สุดยอด
ขายเป็นไงโห
แบบว่าเวลา Dev มาก็ยึดตามแบบสิ่งที่เราเคยออกแบบมาก่อนหน้านี้นะ
ครับ อา
อะไรประมาณนี้
ใช่ๆใช่พี่ประมาณนั้นเลย
พอมันไปเรียนรู้มาหมดแล้วทุกคน น่าสนใจมากเลยครับ เหมือนมันไม่ใช่แค่
ครับ
plug in ใน ไอ ดี อี ธรรมดา แต่มันเป็น AI ที่ทำงานร่วมกับ Infrastructure ของบริษัทเลยนะฮะ
อืม
เรามาดูฝั่งของ GitHub Copilot กันบ้างดีกว่า เชื่อว่าผมว่านักพัฒนาไทยหลายคนใช้ GitHub Copilot กันอยู่นะครับ
ครับ
อาจจะมี drop ไปบ้างนะฮะ ตอนที่มาแบบว่ามีเสียเงินใช่ไหม ตอนหลังเราเสียเงินแล้วใช่ไหม
อืมๆ ครับ
นะฮะแต่ว่าผมก็ยังคิดว่ามันก็น่าจะยังเป็นส่วนมากของคนไทยนักพัฒนาไทยที่ใช้นี้นะฮะ
อืม
Copilot เป็นผลงานของฝั่ง GitHub แล้วก็ OpenAI โห GitHub นี่ก็เป็นคนที่โอแบบ
ครับ
มี source code อยู่ในมือนี่มหาศาล
จริงพี่
มากๆนะฮะ
จริง
แล้วก็มี AI อย่าง OpenAI นะครับมาช่วย train นะครับ Public Code จำนวนมหาศาลนี้ จุดแข็งครับ
ครับ
Auto Complete Boilerplate เนี่ยเก่งมากนะฮะ
อืมๆ
ฉลาดมากทำ suggest snippet inline ได้นะฮะแนะนำอันต่อไปที่เราจะเขียนออกมาได้เลยนะครับ
อืม
เขียนเขียนอยู่นะฮะมันรู้เลยว่าอันต่อไปเราจะเขียนอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็ suggest มาให้เรากดแท็บปุ๊บของมานะฮะ
อา เฮ้ยสุดยอด
ช่วย Developer ผมว่าจริงๆทุกชนชั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น Junior Middle Senior เขียนโค้ดเร็วขึ้นแน่นอน
ครับ อืมๆ
นะฮะ Integration นะครับร่วมกับตัว ไอ ดี อี นะครับหลักๆที่หลายๆคนใช้อย่าง วี เอส Code JetBrains นะฮะ NeoVim นะครับกันแบบว่า seamless อะ
ครับอืม
seamless integration นะฮะ
จริง
ที่สำคัญคือ Copilot มี user base จำนวนมากใหญ่มากด้วยนะฮะหลายคนคุ้นเคยกับการใช้มันกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ข้อจำกัดของ Copilot ก็คือมันยังไม่มี organizational context พูดง่ายๆว่ามันยังไม่รู้จัก
อืม
company architecture เอ พี ไอ
ครับ
data model ที่เราวางไว้นะครับที่เราออกแบบไว้
อืม
เว้นแต่ว่าเราจะตั้งใจป้อนข้อมูลให้มันนะครับ
อา โอเคครับพี่ก็ในบทความเนี่ยก็เหมือนเขาจะเน้นว่า Copilot จะเก่งแบบเป็น general coding pattern อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ติลงลึกแบบ
ครับ
business logic ที่เป็น specific ของบริษัทเนี่ยมันก็อาจจะแบบอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า context
ครับ
ที่ที่ที่ในบทความบอกเนาะพวก organizational context เนี่ยอาจจะยังไม่ไม่รู้ลึกเท่าตัว Kiro ที่มันน่าจะแบบลงลึกได้ประมาณนี้
อ่า
นะครับโอเคก็ต่อไปเรามาเปรียบเทียบกันแบบ head to head เลยดีกว่าพี่ติอ่าขึ้นขึ้นชกเลยนะครับผม
มาเลยครับ
อันแรกเนี่ยเทียบกันเรื่องของ context awareness ก่อนอ่าก็เขาบอกว่า Kiro เนี่ยก็จะมีเรื่องของ deep enterprise context ที่จะเข้าใจระบบภายในบริษัทได้มากกว่า
อืม
อาจจะลงลึก
ครับ
ได้ทั้งเอ่อ architect ต่างๆ พวก document ต่างๆ เอ พี ไอ code standard review วิธีการรีวิวต่างๆเนี่ยมันอาจจะลงลึกได้เยอะได้เยอะกว่านะครับ
ครับ
ส่วน
อืม
Copilot เนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นแค่ current file หรือว่าเป็นลักษณะเข้าใจ context ที่เป็น project scope อ่าประมาณนี้
ครับ
นะครับเรื่องที่สองครับ integration นะครับเอ่อ Kiro เนี่ยก็แน่นอนว่าคือเขาออกมาจาก Amazon เอ ดับเบิลยู เอส เนาะก็แน่นอนต้องต้องผมคิดว่าในอนาคตมันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรพี่ติอาจจะไป bundle กับ Amazon Web Service ได้เลยนะ เช่นแบบสั่งแบบโค้ดแล้วก็กดทีเดียวปุ๊บไป
ใช่ใช่ใช่
spin เอ่อตัวเซิร์ฟเวอร์อะไรให้หมดเลยใช่
Instant อะไรออกมาเลย
เออแบบ Data วง Database เสร็จสรรพให้หมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมาจาก
ใช่
จากเออเขาเรียกว่าอะไร company เดียวกันนะครับผม
ใช่ใช่
เออก็อันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะโหดอยู่ integration ต่างๆ ซึ่งผมลองเข้าไปดูแล้วตัว Kiro มันก็เน้น integration จริงๆพี่ติแบบดูแล้วมัน plug in อะไรกับนู่นนี่เต็มได้เต็มไปหมดเลยอ่ะอืม
ครับ อ่า ใน Ecosystem ของเขา ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับอืมส่วน Copilot เนี่ยก็จะยังเน้นไปมุ่งมุ่งเน้นไปทางตัว ไอ ดี อี integration เป็นหลักก่อนอ่าอย่างที่พี่ติบอกไปแล้วนะครับ วี เอส Code นะครับ JetBrains ต่างๆนะครับผมถัดไปเรื่องที่สามนะครับ target audience บ้างอ่ากลุ่มเป้าหมายของ ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับก็
ครับ
เอ่อในบทความบอกว่า Kiro เนี่ยน่าจะเน้นพวก Enterprise Dev เลยพี่ติอ่า Data Engineer Team อ่าพวก
อ่า
Senior Engineer อะไรเงี้ยเออแบบอาจจะเป็นแบบอ่าระระดับ
ครับ
Enterprise นะครับบริษัทใหญ่นิดนึงนะครับส่วน Copilot เนี่ยก็จะเหมาะกับ Individual อ่าเป็นแบบทั่วๆไปนักพัฒนาทั่วๆไป Startup หรือว่าเป็นแบบเอ่อนักพัฒนาที่เป็น Hobbyist อ่านะครับ
อืม
ก็เอ่อผมลองเข้าไปดูคอร์สให้ครับ ก็คือ price plan เนี่ยจริงๆ ราคามันเท่าๆกันเลยพี่ติทั้ง Kiro ทั้ง
โอ้
Copilot เออมันมันจะเท่าๆกัน
ครับ
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอย่างที่บอกคือไอ้ Copilot มันจะมีส่วนที่มันเป็น Enterprise ไงอันนั้นมันก็ต้องไปรอดูอีกทีนึงเนาะเพราะว่า
ครับ
เออเพราะว่าแบบส่ง Enterprise Enterprise มันไม่แน่ใจว่าราคามันจะปรับเปลี่ยนไม่ไม่เท่ากันหรืออะไร แต่ว่าโดยทั่วๆไป price plan ที่เป็น standard เนี่ยใกล้ๆกันเลย อืม
อืม
โอเค ถัดไปหัวข้อที่สี่ครับผมเอ่ออีกจุดหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากก็คือเรื่องของการ fine tuning สำหรับการ internal use แหละเออก็ตามที่เขาพูดมาในบทความเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
Kiro มันน่าจะปรับแต่งให้กับ company specific requirement ได้ได้ดีกว่าเทียบกับ Copilot ที่อาจจะแบบเป็น general model ที่แบบอาจจะไม่ได้ fine tune สำหรับบริษัทใดบริษัทหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ่า
นะครับผมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอ่อเรามีสมมติ บริษัทเราเรามี internal เอ พี ไอ ที่แบบมีมีการใช้ naming convention เป็นพิเศษอะไรเงี้ยเออลึกๆอะไรเงี้ยเออตัว
ครับ
Kiro มันอาจจะเรียนรู้แล้วก็แนะนำโค้ดที่ follow convention ตัวเนี้ยได้ได้ดีกว่าตัว Copilot อะไรประมาณเนี้ยพี่
อ่า
อืมที่ Copilot อาจจะเป็น generic pattern ทั่วๆไป
เข้าใจแบบ context ของของบริษัทนั้นๆนะ
ใช่ใช่ครับพี่ตีหรือว่าเวลา code review ก็ได้เออสมมุติว่าเรามี pattern ในการที่เราจะรีวิวอะไรเงี้ยตัว Kiro มันอาจจะเรียนรู้
ครับ
pattern ของการรีวิวว่าเฮ้ยเออแบบนี้เออมันไม่ผ่านนะเออมันอาจจะแบบแจ้งเตือนให้เราได้เลยอะไรเงี้ยอืม
อ่า
ประมาณนี้ครับพี่
โอเค ถัดมาครับนะฮะเรามาถึงคำถามที่สำคัญว่าวันนี้เราจะควรใช้ตัวไหนดีอ่าในบทความเขาสรุปมาประมาณนี้ครับทุกคน
อืม
ถ้าจะเลือก Amazon Kiro นะครับจะแนะนำสำหรับคนที่ทำงานในบริษัทขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ครับ
ครับ อืม
นะฮะ Code Base มีความซับซ้อนนะฮะมากนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ Public นะ
อืม
เออ ต้องการ internal knowledge integration ครับ อยากจะเอา context อยากจะเอาบริบทของบริษัทนะฮะ เหมือนที่แทนเล่าใช่ไหม pattern ต่างๆ
อืม
โมเดลที่ออกแบบไว้ให้ตัว AI มันเข้าใจเนี่ย Kiro เหมาะนะครับ
ครับ
มี specific architecture pattern ที่ต้องการจะให้มันเป็นนะฮะ
อืมอืม
แบบนี้ก็ตัว Kiro ก็เหมาะนะครับ ต้องการตัวช่วยสำหรับทำ Code Governance นะฮะ หรือ Code Compliance นะครับ ให้มัน comply นะครับ
อื ม
กับโค้ดของบริษัทอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ องค์กรขนาดกลางและใหญ่นะฮะ
ครับพี่
มาที่ GitHub Copilot ครับ เขาบอกว่าจะเหมาะครับกับ Freelance นะครับ แล้วก็ทีมที่เล็กๆนะครับ เหมาะมาก
อืม
ต้องการ Code Assistant ทั่วๆไป Generic ทั่วๆไปนะครับ ไม่ต้องการ Enterprise Level Customization นะครับ ก็คือแบบใช้แบบ General อ่ะ ผมว่า GitHub Copilot เนี่ยเหมาะนะฮะ
ครับ อยู่แล้วอืม
ใช้งานกับ GitHub Ecosystem อยู่แล้วนะครับ ใครหลายๆคนก็ใช้ Git กันอยู่แล้วแหละ GitHub กันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
budget จำกัดเขาบอกว่าไปตัวนี้ เอ๊ะ ถ้าบอกว่า budget จำกัดแปลว่า Kiro แพงกว่าเหรอ
<chuckles> อาเป็นไปได้เป็นไปได้
เออ เป็นไปได้ว่ะ
Enterprise ไงพี่ราคา Enterprise อะไรเงี้ยอา
อ่า ใช่
นะครับผม โอเคก็เริ่มเห็นภาพแล้วเนาะว่าแบบเออเหมือนมันก็สองอันเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอาจจะคนละกลุ่มประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถัดไปเนี่ยเอ่อในบทความพูดถึงเรื่องของผลกระทบในแง่ธุรกิจทาง business กันบ้างครับผม ก็ Kiro เนี่ยมันคือมันจะไม่ได้แค่มาเป็นช่วยเป็นแบบ
ครับ
Code Writing Bot พี่ติแต่ว่ามันจะเป็นเขาบอกว่ามันจะเป็น governance engine อาของบริษัทเราเลยที่เมื่อที่เมื่อกี้พี่ติบอกเนาะก็คือที่เขาบอกว่าถ้าต้องการตัวช่วยสำหรับทำ
อ่า
Code Governance หรือ Code Compliance เนี่ยตัวนี้มันน่าจะเหมาะ
ครับ
เออเนี่ยแหละก็เนี่ยแหละก็คือมันน่าจะมาช่วยดูแบบ เอ่อ best practice ตาม organization ของเรานะครับตามตามที่เราแบบเอ่อ
ครับ
organization ตาม organization history ของเรานะครับผมหรือว่าเรา มันอาจจะมองเห็นพวก non com เอ่อ non compliance logic ที่แบบก่อนที่เราจะรีวิวเจออะไรเงี้ยมันจะเฮ้ยอันนี้ logic แบบนี้มันมันไม่ comply ตาม governance ของเรานะอะไรเงี้ยที่แบบระระดับ
อืม
enterprise เขาก็จะมีเนาะแบบเออกฎในการเขียนโค้ดนู่นนี่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเราอยากจะ
ครับ
enforce พวก naming convention เนี่ยก็ตัวนี้แหละจัดการให้ได้เลยเออพวก security rules เอ
อา
พี ไอ usage policy ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนมันช่วยเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นแบบตำรวจเหรอพี่
ครับ
เป็นเป็นแบบยามเล็กๆ เป็นตำรวจเล็กๆ ที่แบบคอย enforce ให้เราเบื้องหลังเนี่ยเออมันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเออ
อา อา
นะครับผมก็ประมาณนี้ซึ่งเขาบอกว่าผลกระทบที่กับ business เนี่ยพอมันดูได้ลึกระดับ specific ระดับองค์กรเนี่ยก็คือมันจะเอ่อเขาคาดการณ์ว่า bug ใน production เนี่ยจะน้อยลงพี่ติ
นี
เอ่อ defect จะน้อยลงนะครับ
่
junior หรือว่า senior ต่างๆเนี่ยก็จะ on board ได้ง่ายขึ้นเออเหมือนแบบมีผู้ช่วยเอออะไรเงี้ยแบบทำแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าเออ
อาจริง เข้าใจพวก pattern model ต่าง
ใช่
ๆ ได้แบบ architecture ต่าง ๆ ที่องค์กรเป็นอะได้ง่ายได้เร็ว
ใช่ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับผม
เพราะเหมือนมีคน คน คนนี้เป็นคนไกด์ตลอดอะประมาณอย่างเงี้ย
จริงจริงจริงเป็นคนไกด์ตลอดแล้วก็พวกเขาบอกว่า release cycle จะสั้นลงโอ้ย
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็ผมว่าก็น่าจริงก็คือ code base consistent มันน่าจะ consistency มากขึ้นนะพี่ตีเนาะ
อืม จริง
อืม
แบบว่ามี standard นะ code standard เกิดขึ้น
จริงจริง
นะครับในองค์กรไปโดยอัตโนมัตินะ
ครับ
ไม่ได้แบบว่าแต่ละคนแต่ละสไตล์แล้วมารวมกันอย่างเงี้ย มา combine กัน
อืมจริง
ใช่ไหม ครับ จริงครับ อย่าง real world scenario ที่ Kiro ทำได้นะครับ ตอนนี้นะก็มีเรื่องของ code review นะครับ เรียนรู้จาก เอ่อ รีวิวจาก คอมเมนต์ นะครับ flag issue นะครับ ก่อนที่จะ commit นะครับ
อืม
มีเรื่องสิ่งที่ Kiro ทำได้ก็คือ security compliance ครับ
อืม
enforce เอส โอ ซี ทู นะครับ HIPAA policy ใน ไอ ดี อี ได้นะครับ มี deployment pipeline เข้าใจเรื่อง ซี ไอ ซี ดี flow แนะนำการทำ
อืม
development safe code นะครับ
ครับ
มี cross team consistency นะครับ นำ pattern ที่ align กับ architecture นะครับ มาแนะนำพวกเราตอนเขียนโค้ดนะครับ
ครับ
custom เอ พี ไอ intelligence นะครับ เรียนรู้การใช้งาน internal เอ พี ไอ โอ้นี่ดี้มากนะฮะเอา document ให้มันกินแล้วก็มันตอบได้เลยไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
โอ ครับ จริงจริง
นี่คือสิ่งที่ Kiro เป็น AI Dev Enforcer Enforcer นะครับ เหมือนกลายเป็นที่แทนบอกอะตำรวจนะฮะ
อืม
คอยตรวจสอบโค้ดนะฮะ
<chuckles>
ไม่ใช่แค่ AI ธรรมดา
ถ้ามันเป็นได้ตามที่บทความเขาคุยเนี่ยโหก็ Enterprise น่าใช้งานเหมือนกันอืม
อืม เก่งอยู่
ครับผมแล้วทีนี้พี่ติพอ Kiro มันเข้ามาในสงคราม ไอ ดี อี เนี่ยมัน
สงคราม ไอ ดี อี
เออ <chuckles> สงคราม
<laughs>
ไอ ดี อี นะเหมือนเหมือนสงครามส่งด่วนอะไรเงี้ย
เออ
เออมันมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะพี่
ครับ ในบทความเนี่ยเราน่าจะเห็นว่า AI Native IDE เนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ หลายตัวนะครับ
อืมอืม
นอกจากในบทความนี้มันก็ยังมีอีกหลายตัว Gemini Code Assist อย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
อันนี้ผมใช้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
มี AI Fine Tuning นะฮะ ระดับองค์กรกลายเป็นมาตรฐานที่อาจจะแบบเปลี่ยนเลยคือหลายๆคนก็ต้องมา
อืม อืมอืม
support ว่าให้เข้าใจมาตรฐานการทำงานขององค์กรอย่างเงี้ย
อืมอืมจริง
นะฮะ AI Agent นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำ ซี ไอ ซี ดี Pipeline นะครับ โอ้โห
อืม
คือเขียนโค้ดเสร็จ deploy ต่อเนื่องนะฮะ integration test deployment มาเลยนะฮะ
ครับครับ
Deep GitHub GitOps Integration สำหรับ พี เอ็ม Team นะครับ Linting Testing นะฮะ Security Scanning นะฮะ โอ้โหมาพร้อมเลยนะฮะเอามาเขียนโค้ดเสร็จ
อืม ครับ
test ต่อได้เลยว่างั้น ตรวจสอบ Security อีกต่างหากนะฮะ
อืม จริง
และการเขียนโค้ดในอนาคตนะครับ จะไม่ใช่แค่ให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่จะเป็นว่ามันฉลาดขึ้น เอไอ AI เข้าใจ
อืม
context นะฮะของงานพวกเราเหมือนเป็นเพื่อนพนักงานเราอีกคนนึงนะฮะ
จริง
ที่เข้าใจบริบทขององค์กรเราหมดแล้ว บริบทของทีมพัฒนาของเราหมดแล้วนะฮะประมาณนั้น
จริงแล้วแล้วแบบแม่นด้วยนะมันจะมันจะแม่นแบบไม่ผิดเลยอย่างเงี้ยอืม
แม่น ใช่
ครับ
นะฮะ more compliant นะครับ enforce policy ต่างๆนะครับแบบอัตโนมัติไปเลยนะฮะซึ่งสำหรับ
อืม
ซี ที โอ และ Architect เนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของ AI Coding Assistant เลย ที่ไม่ใช่แค่
อืม
nice to have แล้วแต่ก็กำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของ development life cycle นะฮะผมแอบมาบอกเอ่อไปวนก่อนไปเห็น stat
ครับ
ของ Gartner มาเขาพูดถึงเรื่อง Developer กับ
ครับพี่
AI ครับเขาบอกว่า
อืม
ภายในปี สองพันยี่สิบแปด นี่อีกกี่ปีวะหนึ่งสอง
ครับอีกสามปี
สาม สามปีข้างหน้านะฮะเขาบอกว่าโปรแกรมเมอร์
ครับ
Developer บนโลกจะใช้ AI เขียนโปรแกรม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โฮ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วจริงซึ่งซึ่งเนี่ยถ้าถ้าไอ้ตัวนี้มันเกิดเนาะแล้วแบบสมมุติว่า
ครับ
เอ่อ Kiro มันเกิดเจ้าอื่นก็ต้องแบบต้องดันมาทำตามแหละผมว่าแล้วไอ้ที่พี่ตี๋บอกเมื่อกี้เรื่องของแบบ enforce policy ต่างๆในองค์กรแล้วก็ความเข้าใจในไปจนถึงแบบ deep GitOps ข้างในหลังๆลึกๆเนี่ยโอ้มันน่าจะเปลี่ยนมันเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เปลี่ยนแต่หมายถึงว่ามันน่าจะยกระดับการพัฒนา software development เนี่ยขึ้นไปอีกเนาะอืม
ใช่ครับ
นอกจากแค่แบบ AI เข้ามาช่วยแบบ gen code แล้วอืมโอเคครับสรุปก็เนี่ยแหละครับในบทความก็คือเขาบอกว่า Kiro เนี่ยมันน่าจะเป็นอีกก้าวสำคัญในการพัฒนาเขาเรียกว่า contextual AI เนาะสำหรับการเขียนโค้ดเลยเออที่จะเปลี่ยนแปลงวงการไอ้ software development นี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็คือถ้าเรากำลังสร้างตัว AI Enterprise Grade เนี่ยแล้วเราอยากได้อะไรที่มันมากกว่าแค่ auto complete เนี่ยแบบอยากจะได้ deep integration ลึกๆเนี่ยตัว Kiro นี่ก็อาจจะเป็นเอ่อคำตอบเนาะที่สำหรับเราเอ่อ ซี ที โอ หรือ Architect หลายหลายๆคนที่กำลังหาอยู่นะครับผมส่วน GitHub Copilot เนี่ยก็ในบทความยังบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะครับสำหรับ use case ทั่วๆไปหลายๆ use case เลยนะครับแบบทีมเล็กหน่อยหรือ
อืม
individual developer อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็อย่างที่เราโน้ตไว้นิดนึงคือเขาอันนี้เขาเหมือนเทียบ Copilot เนาะเขาไม่ได้เทียบกับ Copilot Enterprise นะครับผม ก็น่าสนใจครับพี่ตีก็คือเราต้องติดตามต่อไปเนาะว่ามันน่าจะมี tools มี AI อะไรที่แบบเอ่อเข้ามาช่วยเหล่านักพัฒนาเรานะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของเราเนี่ยไปเป็นยังไงเนี่ยก็ยังน่าติดตามมากๆนะครับอย่างที่พี่ตีว่า สองพันยี่สิบแปด นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โฮ
ใช้ AI
เยอะมากๆนะครับผม
คุณจะเล่นมันหรือรอให้มันเล่นคุณคุณเลือกเอา
เอ อจริงจริงนะครับต้องจัดแล้วนะครับ
อืม
โอเคก็ อี พี นี้ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ